ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ มี พี่นาฏนะคะแล้วก็ ช่างเอกนะคะ พี่นาฏก็อยู่กับช่างเอกนะคะที่ ซึ่งเป็น ร่างนะคะที่หลวงปู่สวงนะคะประทับร่างนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เดินทางนะคะมา ที่ถ้ำผาตันนะคะ เดี๋ยวพูดคุยกับพี่นาฏนะคะว่า เป็นอะไรยังไงนะคะถึงได้มาที่ถ้ำผาตันนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้คือทางเข้าค่ะพี่นาฏ จ้ะนี่แหละทางเข้าถ้ำ จ้ะเดี๋ยวสวัสดีพี่ก่อนเนาะสวัสดีค่ะพี่จ้ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
จ้ะ เป็นยังไงเนาะ
นอนไม่ค่อยหลับมาหลายคืน
อ๋อนอนไม่หลับ
ก็ฝันเห็นแต่หลวงปู่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะตื่นเช้ามาก็นั่งคุยกันกับเอก ว่าเอาไงดีฝันเห็นหลวงปู่อีกแล้ว3-4 วันแล้ว ก็เลยลงความเห็นว่าเออเดี๋ยวลองโทรหาทิศพันธ์ดีกว่า
อืม
เพื่อจะมาที่เนี้ยอยากมาที่นี่
ที่นี่คือ
ที่บ้านพี่นางถ้ำ
ถ้ำพี่นางพี่แนง
อ่าใช่
ถ้ำผาตัน
ใช่ฮะ
ถ้ำอังเกบ
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักมาก่อนเลยก็คือ
จ้ะ อ๋อไม่รู้จักเนาะ
อยากมากัน ก็เลยมาก็เลยติดต่อทิศพันธ์แล้วก็มณี
ค่ะ
มาก็ เดี๋ยวก็จะนิมนต์ปู่ลง
ค่ะ
ก็เดี๋ยวลองดูอีกที
ค่ะ อันนี้คือที่พี่ฝันแล้วก็
คือหลวงปู่เนี่ย แปลกๆมา3-4 วันเนี่ย ฝันว่า ท่านมานั่งอยู่ ข้างละข้างหน้าแล้วก็บอกว่า อ่ะ ให้เราปั้นรูปปั้นแต่องค์น้อยนั่งแบบบัลลังก์
ค่ะ
เราก็บอก อะไรทำไมต้องมาปั้นด้วยอะไรอย่างนี้ปั้นองค์ใหญ่แล้วอะไรเงี้ย ก็ฝันอีกวันก่อนก็ฝันฝันมาตลอด ก็เลยคิดว่าเออต้องมีอะไรสักอย่างแล้วก็เอกเขาก็ฝันไม่ใช่ผมฝันคนเดียว
อืม
ก็เลยมาเช้าก็เลยคุยกันที่ร้อยเอ็ด ก็เออเดี๋ยววันนี้มาที่แถวนี้ดีกว่ามาที่ถ้ำนี้ดีกว่า
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะลอง
ฝันเป็นยังไงเนาะค่ะพี่
มันหลายอย่างอ่ะฝันฝันหลายอย่าง
หลายอย่าง
ฝันคร่าวๆเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็อย่างเช่นหลวงปู่มาถึงก็ มาบอกว่า ให้ปั้นใหม่ ให้ปั้นรูป
ค่ะ
อืมอืม
เล็ก
อืม
แล้วก็ เราก็ไปทับปั้นองค์เท่ากับองค์จริงนะ
ค่ะ
ค่ะ
179แต่ว่าที่คราวที่แล้วเราไปวัดกัน
ค่ะเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วครับ 107 ความสูง179เสร็จแล้วแล้วก็เสร็จอีกองค์หนึ่งก็เสร็จไปแล้วเป็นองค์นั่ง
องค์นั้นเสร็จแล้ว ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ ทำไมแกอยากจะให้เรามา มันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าเราก็เลยเออเลยอยากจะมาที่เนี่ย
จ้ะ
กับ
ค่ะ
จะไปหาหลวงปู่คำแสงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะปู่คำ
แล้วก็สองอย่าง
ภูคำแสน
แสง
ก็สองอย่างก็เลยตั้งใจที่จะมานี่
อืม
ก็เดี๋ยวก็ลองดูตอนปู่ลงแล้วกันน่าจะมีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมาปูลงเนาะให้
อืมนะ
เข้าเต็มเต็ม
159เนาะ
ครับผมแต้มเดียว
โอ้แต้มเดียวแต้มเดียว
<laughs> แต้มเดียวแต้มเดียวครับ
ผิดแต้มเดียว
ค่ะ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ได้ลงแกยังไม่ได้นิมนต์ปู่ลงเลยมีแต่รักษาคนไป
ค่ะ อืม
แต่วันนี้ก็เพิ่งจะมาขอ
จ้ะ
โชคลาภ
ค่ะ
ปู่กันนะ
ค่ะก็
ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราติดตามดู
รอติดตามปู่ในวันนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะที่ถ้ำผาตันนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่นาฏมากๆ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่นาจ้า
จ้า
ครับ
อันนี้คำมาคำพลูป่ะพี่
สาม
คำหมากคำผู
ที่ห่อไว้
จากที่
ให้
จ้ะจ้ะ
ห่อในผ้าขาวเนาะ
พี่นาง
จ้ะ
จะปนกันแล้วไง
จ้ะไม่เป็นไร
ปนแล้ว
จำได้เนาะพี่นาจำได้นะ
ใช่นี่ผมรีบจดเลย
อ่ะ ไม้ดังไม้สงสัยพัง
สรุปกัน
ค่ะสรุปนะคะที่ปู่เขียนให้วันนี้
ฮะ อันนี้คือเลขคำหมากที่ปู่ ใส่ผ้าขาวให้พี่นาง นะครับ
ครับ สรุปตัวเลขกับพญานาคนะครับ
นี่นะครับ
ดูยาก
2คำ แล้วก็5คำแล้วก็3คำ
จ้ะ
แล้ว เป็น5เนาะ
จ้ะ
2กับ3เนี่ยไม่รู้ตัวไหนมาก่อน แต่ทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดนะ
จ้ะ
จ้ะ
ก็เอาเป็น3ก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
แล้วก็2
จ้ะ
แล้วก็ปู่ก็มาทิ้งท้ายให้1 5 1กับ7เนี่ยตัวเดียวกัน
ห้า ตัวเดียวกัน จ้ะ
เนี่ยผมว่าแค่นี้
สรุปแค่นี้
ฮะ
เลขมีแค่นี้เอง
แค่นี้นะคะ
ครับ ใช่
ก็อันนี้ก็ตัวเดียวกันแต่สับไปสับมา
ส่วน เลข0 ที่ปู่ 100
เออ
200
200 ปู่ก็ขีดทิ้งหมดเลยเลข0
แต่ผมขีดออก
พอศูนย์ไม่มีค่า
จ้ะ
ก็เลยจะเป็น5 3 2 มันก็จะตรงกับชุดนี้
3 2 จ้ะ
แล้วก็จะเป็น15ด้วย
แล้วก็เป็น15ที่ปู่เขียนเน้นๆสุดท้ายนะฮะก็เป็นตัวนี้
จ้ะ ค่ะ
แต่ตัว75เนี่ยก็คือเลข1กับเลข7มันน่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
แต่
จ้ะ
FC เนาะ
จ้ะ
จ้ะ ก็ให้เป็น
เพราะว่า
ก็เป็นแนวทางนะครับ
แนวทาง
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ก็กันไว้เนาะเพราะว่า1กับ7มันตัวเดียวกันนะพี่
ใช่ เหมือนกับคราวที่แล้วหลวงปู่
ค่ะ
ปู่ให้195มันก็ออก196นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาตัวนี้ลงด้วยนี่ที่ อยู่บ้านนั้นนะหยดเทียนอ่ะ อืม
เลขอะไร
ก็เป็น153
153
153
153
ใช่ อันนี้
153กับ753ก็ตัวเดียวกัน
ก็คือฝากไว้ชุดหนึ่ง
ค่ะอันนี้กัน
ชุดนี้ ผมก็จะตามเพราะว่างวดที่แล้วผมก็ดูเป็น153ด้วย นะฮะกัน
ค่ะ
ตัวกัน
ค่ะ
ตัวกัน
กับ753
เนี่ยครับ
กันไว้
เท่านั้นแหละครับ
จ้ะ
ครับสรุปแล้วเลขก็ประมาณนี้
ดูก็น่าจะตัวเดียวกัน
กับที่
เดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อนเนาะ
สลับกัน
ลอง
หันมาทางนี้เนาะ
หันให้คุณมณีดูส่ง
F
FC ของมณีดูก่อนแล้วกัน
ดูชัดๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
ดูหมดเลยค่ะดูได้อ่ะ
ดูด้วย
แล้ว
ดูตรง
กันทุก
ก็
นี้เลย
คนค่ะ
อุ้มกับทิพันธ์
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ค่ะ
ได้นะ
ยังไงก็เดี๋ยว
ได้อยู่ค่ะ
FC ดูเลย
ดูเลยค่ะดูกันเลยนะคะ
นะครับดูด้วยกัน
แคปหน้าจอนะคะ
แคปเลยค่ะ
แคปได้แคปเลย แคปได้แคปเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ตามให้เลยเด้อ
16 มิถุนายนนะครับ
16 มิถุนา 2
ครับ 65ครับ
565
65ดูเอา
คอมเมนต์มาบอกด้วย
คอมเมนต์มาบอก
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าเป็นตัวไหนเนาะ
ว่าเป็นตัวไหน
ว่าเป็นตัวไหน
ค่ะคือที่เขียนมันเป็นแบบนี้
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือตัวเดียวกันหมด
ที่ปู่เขียนให้
ครับเอาที่ลายมือ
ค่ะเป็นลายมือปู่
เนี่ยฮะอันนี้
นี่อันนี้ลายมือปู่โดยตรงเลยที่ให้
ลายมือปู่ นะฮะ
ปูว่าทีมงานเราปึ๊กมาก
ก็มีเลขอยู่แค่4ตัวนะอยู่ที่ FC แล้วจะจับยังไง
มียังไงมีตัวไหนบ้างพี่นี่
มี1นะครับ มี2อันนี้3ไทย
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็5อาราบิก
ค่ะ
ไม่มีมากกว่านี้
สี่ตัวเนาะ
ครับผม
มีแค่สี่ตัวนะคะ แล้วสุดท้ายที่ปู่ให้ก็คือเป็นเลขอาราบิกเนอะพี่เนาะ
ใช่อาราบิกก็จะเป็นตัวนี้
อันไหนเนาะค่ะพี่อันดำดำ
ตัวนี้ครับตัวดำตัวนี้แต่ว่า
ตัวดำ
เป็นตัวนี้ 5
หมึกปากกาดำเนาะ
5 5 2 3
นี่
เนี่ยค่ะ
เออนี่
สุดท้าย
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ที่ปู่โยนให้น้อง
ที่ปู่โยน
ที่โยน
อุ้มเนาะ
ให้
ให้จ้ะ
วันนี้โยนให้อ๋อเนี่ย
โยนให้เลยน้องอุ้มบอกว่าน้องอุ้มปึก
นี่โยนให้น้องอุ้มเลย
จอจาน
มาก เป็นจอจานมีจอ
มีจอจานด้วย
มีจอจาน
จานก็เป็น523กับ15เนาะ
ทำไมมีจอจาน
จอจานแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อืม
7หรือเปล่า
ปู่เขียนแบบนี้ไม่รู้อ่ะ
ติดเฮ้ยหนู
ค่ะตอนนี้ก็ ปู่กำลังนั่งนะคะช่างเอกนะคะกำลังนั่งนะคะแต่ว่า องค์หลวงปู่นะคะยังไม่ได้ประทับนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะปู่ก็ประทับแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ฉันหมากแล้วนะคะ
แขกคนบักเขม นำพระเจ้าสาเทสัมภะโท
ดักตัวเลยดัก เข้ามาอีก
ขัดมาเทศบางขัดมาเทศ
บะเทนะโพเสีย
เข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆเลย ไม่เป็นไร
เอนตนาม ปุกะวันตา เตสันคุขันบะเทนา
พับไปแล้ว ให้พี่นาง
จำพระเจ้า ยำพระเทวตา โกนจับพระเทวสัมพุทธนาม ดวงจำพระองค์ตาเทิงเท กุมพระบาลเทโรครูญบาลเท ดวงพระองค์
ปึ๊ก
บานจำพระเจ้า
เขียน
เทครุณาพุทธยำพระเท
เป็นคาถาหลวงปู่
ละบานสัญญาเสียสาพุทธัน เตียนจำพระโอสา บอบานจำพระเจ้า บะปัว ที่มานะ แต่ตนก็ไม่ค่อยได้นะ
ไม่ได้จริงครับผม
จ้ะ